พยากรณ์ดวงรายเดือน ประจำเดือน มิถุนายน 2568 กับภาพรวมดวงชะตา สำหรับผู้ที่เกิดวันเสาร์ เดือนมิถุนายนต้องบอกว่าเป็นเดือนที่จะมีความสำคัญต่อดวงชะตาของคุณเป็นอย่างมากครับ เพราะเป็นระยะที่ดวงมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ซึ่งระยะเริ่มต้นครึ่งปีหลังนี้ มันจะมีทั้งดวงที่โดดเด่นขึ้นมาและก็ดวงที่แย่ลง ซึ่งมันจะมีทั้งที่ดีและก็ที่แย่เกิดขึ้นนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ก็ต้องเตรียมตัวเตรียมพร้อมรับมือกันไว้ล่วงหน้าครับ เพราะบางอย่างมันก็ยังไม่เกิดขึ้นในเดือนนี้ครับ แต่บางสิ่งบางอย่างก็กำลังจะเกิดขึ้นในไม่ช้า อย่างแรกเรามาดูดวงที่พลิกฟื้นกลับมาโดดเด่นขึ้นกันก่อนครับ เพราะถือเป็นเรื่องดีที่สุดในดวงชะตาในเดือนนี้ก็ว่าได้ครับ นั่นก็คือดวงทางด้านโชคลาภครับ หรือการได้อะไรมาแบบง่ายๆแบบฟลุกๆไม่ต้องออกแรงเยอะ อย่างการถูกรางวัลเสี่ยงโชคได้รับสิ่งมีค่าของขวัญของกำนัน เพราะว่านับจากเดือนนี้เป็นต้นไป ดวงมีการปรับเปลี่ยนหลายด้านเปลี่ยนไปสู่จุดที่ดีขึ้น บวกกับปัญหาอุปสรรคระยะนี้ไม่ค่อยมีแล้ว ก็ยิ่งทำให้ดวงพลิกฟื้นกลับมาดีเด่นขึ้น ทำอะไรก็ประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย คิดสิ่งใดก็ได้สมหวังดังใจครับ เป็นเดือนที่จะใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขขึ้นเพราะปัญหาต่างๆจะค่อยๆหมดไป มีสิ่งดีๆเข้ามาให้เห็นกันมากขึ้น ชีวิตดูมีความหวังขึ้นอีกครั้งครับ หลังจากที่ครึ่งปีแรกดวงมันขึ้นๆลงๆบางเดือนก็ดีแต่บางเดือนก็แย่ มีเรื่องดีใจได้แป๊บเดียวเดี๋ยววันดีคืนดี มันก็มีเรื่องวุ่นวายปวดหัวตามมา และอีกเรื่องที่ดูจะคลี่คลายปรับเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นก็คือเรื่องของคน ส่วนใหญ่ก็เป็นคนในครอบครัว คนใกล้ตัวของเรานี่เอง ที่ก่อนหน้านี้ก็มักจะมีปัญหากันอยู่บ่อยๆไม่ใครก็ใครก็หาเรื่องเดือดร้อนมาให้กันไม่หยุดไม่หย่อน หรือมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกัน แต่พอมาเข้าสู่ช่วงครึ่งปีหลังที่เหลือนี้ จะไม่ได้สร้างปัญหาอีกแล้วครับ ทุกๆอย่างจะสงบลงความสัมพันธ์ดีขึ้นคุยกันได้ดีกว่าเดิม แถมยังพึ่งพาอาศัยกันได้มากขึ้นด้วย ขอพูดถึงเรื่องโชคลาภอีกสักหน่อยนะครับ บางทีดวงโชคลาภก็ให้ผลมากน้อยต่างกัน ขึ้นอยู่กับบุญกรรมของแต่ละคนครับ แต่เราไม่ต้องไปคิดในเรื่องนี้ให้มากครับ แต่ให้มันสร้างบุญสร้างกุศลใหม่ขึ้นมาแทน ก็แนะนำง่ายๆครับ ด้วยการตื่นแต่เช้าไปใส่บาตร เท่านี้ก็ได้บุญเยอะแล้วครับ ไม่ต้องไปมูที่ไหนไกลให้เปลืองเงินเปลืองทอง ก็ทำที่วัดแถวบ้านก็ได้บุญเหมือนกันครับ ถึงดวงมันจะไม่ดีดวงมันตกต่ำมันย่ำแย่แต่ถ้าเสริมดวงเป็นประจำ สะสมบุญบารมีมากๆเข้าเคราะห์กรรมก็ทำอะไรเราไม่ได้มากครับ และโชคลาภก็จะบังเกิดขึ้นตามแต่โอกาสที่มันจะอำนวยครับ จากเรื่องดวงโชคลาภก็มาต่อกันที่ดวงการเงิน ซึ่งมันมีความเกี่ยวเนื่องกันครับ เพราะเป็นดวงที่จะปรับเปลี่ยนดีขึ้นไม่แพ้ดวงโชคลาภนับจากเดือนนี้เป็นต้นไปครับ ตลอดครึ่งปีหลังที่เหลือ การเงินจัดอยู่ในตำแหน่งที่ดี ส่งผลถึงความก้าวหน้าขึ้นเรื่อยๆ ก็หมายความว่าเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องรายได้ ก็จะเริ่มปรับตัวดีขึ้น มั่นคง และมีโอกาสจะได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าใครที่ขยันมีรายได้หลายทาง มีอาชีพเสริมหลายงาน ก็มีโอกาสที่จะได้เงินมากขึ้นมากกว่าคนอื่นครับ รวมถึงคนที่ทำธุรกิจทำการค้า จากเดือนนี้ก็จะเริ่มมีกำไร มีเงินเข้ามาหมุนได้คล่องตัวขึ้น และก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ตลอดครึ่งปีที่เหลือนี้ครับ ปกติดวงชะตาของคุณก็มักจะมีรายได้มาจากการทำงานเป็นหลักครับ ยิ่งขยันก็ยิ่งมีเงินเยอะ ถ้ายังมีงานทำก็จะมีรายได้ที่มั่นคง มีความเป็นอยู่ที่ดี แต่ถ้าเมื่อไหร่ไม่ได้ทำงาน หรือว่าทำงานแต่รายได้ไม่แน่นอน ลักษณะนี้ก็ลำบากหน่อยครับ เพราะดวงมันจะพึ่งพาอาศัยใครไม่ค่อยได้ ส่วนใหญ่ก็ต้องทำด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นงานคือเงิน ยิ่งทำก็ยิ่งได้มาก ยิ่งขยันก็ยิ่งรวยครับ และข่าวดีก็คือ เดือนนี้ไม่ค่อยมีรายจ่ายหนักๆแล้ว เพราะว่าได้จ่ายมาเยอะในช่วงที่ผ่านมา ก็จะได้เก็บเงินเก็บทองกันมากขึ้นครับ ได้เงินมาก็สามารถเก็บออมได้มากขึ้น ระยะนี้ก็เน้นเก็บเงินสดไว้ในบัญชีให้มากๆครับ ยิ่งมากก็ยิ่งดี อย่าเพิ่งเอามันไปทำอะไรทั้งนั้น ปล่อยให้มันนอนนิ่งๆไปก่อนสักพักครับ งดร่วมหุ้น งดลงทุน งดจ่ายเงินก้อนไปสักระยะก่อนครับ ช่วงปลายปีก็ค่อยว่ากันครับ ต่อมาเรามาดูดวงการงานกันต่อครับ ระยะนี้เป็นจุดที่ดวงการงานไม่ค่อยส่งผลดีกับคุณเท่าไหร่ครับ ทำอะไรก็ต้องระมัดระวังกันหน่อย มันอาจจะมีปัญหา มีอุปสรรค มีบางสิ่งบางอย่างไม่เป็นดังใจ และบางครั้งมันก็เกิดความผิดพลาด การงานเสียหาย ก็ต้องระวังกันให้มากๆครับ ในช่วงระยะนี้ ซึ่งบางสิ่งบางอย่างมันก็มีผลมาจากความเครียด แบบที่มันเกิดขึ้นไม่รู้ตัว เพราะช่วงหลังๆมานี้ก็มีเรื่องให้คิดเยอะ ไหนจะเรื่องเงินเรื่องทอง เรื่องหนี้สิน ภาระค่าใช้จ่ายต่างๆ มันอาจจะทำให้คุณเสียสมาธิ และงานก็ผิดพลาดได้ ก็ต้องเตือนสติกันหน่อยครับ ให้มีสมาธิกับงานมากขึ้น ตัดเรื่องกังวลต่างๆออกไปก่อน ถึงเวลาก็ค่อยไปแก้กันทีหลัง งานตรงหน้าก็ตั้งใจทำให้มันดีกว่าเดิมครับ เพื่อเพิ่มโอกาสความก้าวหน้า ถ้างานไม่ผิดพลาด และผลงานออกมาดี เข้าตาผู้ใหญ่ คุณก็มีโอกาสจะได้โปรโมท เลื่อนขั้น ปรับตำแหน่ง แล้วก็ปรับเงินเดือนขึ้น ส่วนคนทำธุรกิจทำการค้า ก็ควรมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอครับ ปรับปรุงสินค้า ปรับปรุงบริการ ให้มันตรงกับความต้องการของลูกค้ามากขึ้น หรือว่าปรับปรุงหน้าร้านใหม่ เพื่อดึงดูดลูกค้ากลุ่มใหม่ๆเข้ามา หาช่องทางอื่นๆเพิ่ม กิจการจะได้เดินหน้าต่อไปได้ มีกำไร มียอดขายที่ดีขึ้น ก็หันมาโฟกัสเรื่องงาน ไม่วอกแวก เสียสมาธิ เป็นสิ่งที่ควรทำที่สุดในระยะนี้ครับ ส่งท้ายเรามาดูดวงสุขภาพกันสักหน่อยครับ ว่าระยะนี้มีอะไรต้องระวังบ้าง ทางด้านสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บ ระยะนี้ยังไม่มีอะไรน่าห่วงครับ โดยรวมยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี สุขภาพแข็งแรง ไม่มีโรคอะไรร้ายแรง แต่ที่ต้องระวังให้มากหน่อยครับ ก็คือทางด้านอุบัติเหตุ การเดินทาง การขับรถใช้ถนน อาจจะมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น ใครที่ต้องขับรถเป็นประจำ หรือออกต่างจังหวัดบ่อยๆ ระยะนี้ต้องระวังให้มากๆครับ เรื่องความปลอดภัย ความพร้อมของรถ ตรวจเช็คสภาพให้ดีก่อนใช้งานครับ ไม่ขับรถด้วยความประมาท ยิ่งช่วงนี้หน้าฝน ทัศนวิสัยไม่ค่อยดี ก็ยิ่งต้องระมัดระวังให้มากครับ ใครที่ใช้รถเก่า ถ้าไม่จำเป็นก็อย่าขับไกลๆครับ เพราะมันอาจจะเสียกลางทางได้ ส่วนคนที่รถยังใหม่ ก็ใช่ว่าจะปลอดภัยไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะเสี่ยงจะเกิดอุบัติเหตุได้เหมือนกัน ถ้าขับรถประมาท ขาดสติ ก็ฝากกันไว้หน่อยครับ ในระยะนี้ หน้าฝนขับรถทางไกล อาจจะเกิดอันตราย ก็ต้องระวังกันให้มากๆครับ จบคำพยากรณ์สำหรับคลิปนี้ หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ชมผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ก่อนจากกันผมขอฝากกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำและทีมงาน ได้ผลิตเนื้อหาต่อไปได้อีกนานๆ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ